เดี๋ยวรอลุ้นกับท่านอาจารย์เสียงแถวครับว่าจะได้รางวัลอะไรไป
หลายเลย
ตอนนี้กำลังซื้อบัตรทางด้านล้วงไหทองคำมาอย่างนั้น
คันไหนมอไซค์ใครอยู่คันไหนงัวเลยวะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีโชคหมาน นะครับวันนี้สามหนุ่มสามมุม เอาไปกินหน้างาน
วันนี้เราจะมาเอารางวัลใหญ่กลับบ้าน
ได้งัววะ
งัวกันเลยเนี่ยงัว
ถ้าไม่ได้รางวัลตู้เย็นก็ไปเอาง่วงอยู่ข้างในเลย
สีเหลืองของใคร
โอ้สีเหลืองกันไหนเฮง
อะไรเนี่ยอะไรคืออะไร
ในรอบนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
คืออะไรวะสีเหลืองคืออะไร
สีเหลืองคือลุ้นรางวัลพิเศษค่ะลุ้นรางวัลใหญ่
โอ้
ถ้าสีขาวก็จะเป็นรางวัลปลอบใจ
รางวัลจะออกหรือไม่ลุ้นในรอบนี้
อันนี้คือรางวัลใหญ่สีเหลือง
ที่ของเรากำลังให้บริการอยู่นะครับ ดูว่า โอ้โหแบบนี้กินไม่บัดไม่ไหว
ว่ามันจะได้ตู้เย็น
เจ้าหน้าที่นี่ไม่ธรรมดานะครับท่านผอ
ได้ยังได้ยัง
กลางวันเป็นนักร้องทองคำอีสาน
สีเหลือง
กลางคืนเป็นเจ้าพนักงานไหทองคำ
เราได้ทุกหลากหลายนะ
มีความสามารถรอบด้านครับท่านผอ
ไม่ดีเยอะคือเนี่ย
รางวัลใหญ่
เราจะเอางัวกลับบ้าน
หลังจาก
ขี่งัวกลับบ้านเลย
ทองคำอาจจะเป็นแดนเซอร์หน้าเวทีตู้ข้าวสาร
โอ้
หายากไปแล้วหายากไปใส่ก็
โชคดีโชค
ใส่ของ
นะครับ
พี่
รางวัลใหญ่ออกแล้วหมูหนึ่งตัวครับท่านผอ
ออมสิน หมูเด้งครับหมูเด้งหมูเด้ง ออกอีกแล้วครับหมูเด้งสองตัวนะครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
เลยครับ
โอ้แสดงว่าบ่ค่อยเก็บเงินก็เลยได้แนวเก็บเงิน
เป็นผู้ที่มีความมัธยัสถ์ เป็นผู้ที่เก็บเงินเก่งใครได้เป็นคู่ครองก็จะโชคดี
นี่
อนาคตร่ำรวย
นี่ หยอดในเด้อล่ะ เงินหน่อยหยอดในเด้อ
เต็ม
นะครับจะเก็บจากจนนะครับลุ้นรางวัลไปพร้อม เราจะเข้าไปข้างในไปซื้อบัตร
มาลุ้นสิว่า
นี้นะครับก็ลุ้นวัว
ลุ้นวัวสามตัวคืนนี้
โอ้
ครับ
มันสิได้งัวเมื่อวะล่ะ
ครับ
บัตรไม่ได้ดี
อย่าเอาไปทิ้งไว้ข้างทางอย่าเอาไปวางไว้ข้างถนนมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไร
หมูเด้งหมูเด้ง
ครับ
เอาอีกแล้วครับวันนี้บ่สวง
ผมจะดูแลอย่างดีเลยครับ
บ่สวงแล้ว
ได้รางวัลหารสอง
นี่ท่านผอครับ ตอนนี้ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่กำลังนั่งลุ้นนะครับพุทธศาสนิกชนมาล้วงไหทองคำ
ครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีโชคหมานโอ้โหอีกแล้วครับ เครื่องซักผ้ามือถือ
ชีวิตจะคดีบัง
อันนี้
รุ่นนี้ประหยัดไฟครับท่านผอ
ครับผม
ช่วงนี้ค่าไฟขึ้นด้วยแต่ถ้าใช้รุ่นนี้รับรอง
ใช่
อยู่ไสล่ะงัวเจ้ายังไม่รู้
ไม่ต้องกลัวค่าไฟไม่ขึ้นครับ
งัวจะมาเอารอบเด็ก
งัวอยู่ไส
ไม่ต้องเสียค่าไฟแน่นอนแต่ต้องประหยัดนิดนึง
เพิ่นสิจุ เราอยู่ตลาดไว้จุ
ครับ
รุ่นนี้ต้อง
ไปกัน
ใส่กระป๋อง
ใช้มือประหยัดเข้าไปช่วย
เอาอีกสอง
โอ
เป็นอุปกรณ์ซักผ้านะครับ
้
ครับ
เป็นซักผ้ามือถือ
เหมือนผมอันนี้ผมยึดถือตามท่านพระอาจารย์มหาประดิษฐ์ครับท่านบอกว่าเป็นลูกผู้ชายอย่ากลัว
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
เมียแต่ให้เกรงเมีย
พี่รางวัลใหญ่อยู่พี่รางวัลใหญ่อยู่พี่
เวลาเมียผมใช้ที่ผมตะโกนสวนเลย
ว่า
อ่า
เป็นเรื่อง
มา
ฮะ
ธรรมดาเราให้เกียรติเขา
สีเหลืองสีเหลือง
เบิ่งมาดิ
ครับ
เป็นเอ้าไม่เหมือนกันเลย
สีขาวอีก นี่รางวัลใหญ่นะโอ
พอดีเมื่อกลางวันฝุ่นเย้อะ
โอ้คุณเยอะมาก
ครับอาจจะมีลงมาทางนี้พระพิรุณลงมาอีกสักหน่อย
สีเหลืองสามแล้วเว้ย
พอแล้ว
ขอบคุณหน่อย
ครับ
ขอบคุณหน่อย
เออ
เอา หมอกลงครับหมอกลงเขาลงหน่อย
สี่
เฮ้ย
นี่แหละเหตุผลของการทำก้ฐินครับท่านผอ.เพื่อที่จะมาบำรุงซ่อมแซมศาสนสถานในอารามสถานนั้นเพราะว่าบางทีบางครั้งสร้างมานานเนาะหลังคาอาจจะรั่วอาจจะทะลุแต่
โอ ย
หมูอีกแล้ว
ทว่าถ้าสมมติท่านไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปปุ๊บก็ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหมอกจะลงพระสงฆ์ท่านก็ทำ
นะ
พอดีเอาไปแจกเล็กหน่อย
ศาสนาในพระพุทธศาสนาได้
ทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกัน
ครับก็เป็นการทะนุบำรุงซ่อมแซมอย่างบวรในพุทธศาสนา
แล้วรอบดึกเรามาเอาอีก
ครับหรือบางส่วนอาจจะไปแบ่งสรรปันส่วนไปช่วยโรงเรียนบ้าง
รอบดึกจะไปอีกมุกไปใส่ ข้าวสารนะจ๊ะทุน
ช่วยกันตัน
ไปช่วยตามผู้ป่วยติดเตียงบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมตามที่ได้รับคำร้องขอมา
เอาไหมเอา
สวัสดี
เหมือนอย่างหลายคนหลายท่าน
ไหมเอาไหม เอามาจับให้
เขาถามผมอย่างนี้คน
สามใบโดดๆครับ
มีหน่วยงานต่างๆร้องขอมาเราก็เดินทางไปช่วย
ใช่ เราดูความจำเป็นก่อนหลัก
ครับ
ว่าตรงไหนที่จำเป็นที่สุดเราพิจารณาคณะ
โอ้สีเหลืองหลายจังวะ
ครับ
กรรมการกลั่นกรองหน่วยงานไหน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออ
บ้าง
ครับ
นะครับไปแจ้งหน่วยงานไหนได้ก่อน
เฮ็ดเฮ็ด
เอาวันนี้
ตามปัจจัย
หมูเหรอ
นะครับเราต้อง
เฮ็ดเฮ็ด
ค่อยๆช่วยกันให้
อืม
เฮ็ด
เกิด
เออบาทนี่เฮ้อ
ตรงนี้
ครับ
ไม่อยู่ที่ไม่ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้
อย่าว่าได้ตู้เย็นนี่
ครับเพราะว่าบางทีบางครั้งหลายคนก็ได้ข่าวว่าเครื่องกรองน้ำ
หมูหมูหมู
หมูเล็ก
มูลค่าหมื่น
หมูเล็กหมูเล็กหมูเล็ก
มูลค่าสูงเหมือนกันแต่ว่าเรามองประโยชน์
หมูเล็กหมูเล็กหมูเล็ก
ต้องเก็บเงินแล้ว
ลูกๆที่เป็นอนาคตของชาติครับท่านผอ.
เอาไปถ่ายรูป
ท่านก็ได้ดื่มน้ำที่สะอาดใน
เดี๋ยว
นะครับ
ครับผม
ใช่อย่างระบบทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ยังบอกมาเนาะ
เอา นะ
ใช่
อ่
ระบบ
ต้องมีน้ำสะอาดให้
าจันทน
ใช
นักเรียน
หมดไปแล้ว
่
สะอาด
มา
ด้วยนะครับความน้ำสะอาดสมัยเมื่อก่อนนี้
มาทานไปไปพักกันไป รอบเดินจะมาเอางัวเด้อ
สะอาดทุกที่นะ
อ่า
เดี๋ยววัวมาช่วยจุ
ครับ
เราไปให้เลย เพราะฉะนั้นนะครับหน้าหนาวนี้เป็น
ครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับอยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่เรามางานบุญกฐินสามัคคี3 คืนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ยมีเต็ม นักร้องศิลปินดังๆพี่น้องว่าจะเป็น ลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินเนาะมีไหมไทยหัวใจศิลป์ ลำเพลินวงศกรเด้ บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับ ดูบรรยากาศภายในนะครับสุดยอดจริง
เป่าคาถา มา อะไร แฟนผมมีรัก สาวครูอยู่สูงเกินไป วาสนามาวัดจังอาย มีสิทธิ์อย่างไรได้แค่แนม
บริจาคด้วย
ขอเสียงตบมือให้พี่ปู้ของเราหน่อยครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับผมวันนี้
พี่ปู้นี่คือเพื่อนพี่จอนนี่มือปราบเลยเป็นเสี่ยวกันตัว
ต้องขอขอบพระคุณมากๆที่วันนี้มีโอกาสเดินทางมาของคำอีสาน
ครับ ครับ
บอกว่าวันนี้ถ้าได้วัวจะไม่กลับครับ ผมจะเช่าห้องอยู่ตรงวังหินครับพรุ่งนี้ก็คือจะซื้อบัตรต่อฮะตบมือให้พี่ปู้ของเราหน่อยฮะครับ
เฮ้ยอีนี้นี่คอยจับได้
ไหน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 ใช่ของเพื่อนเปล่า
คอยจับได้เบอร์เจ้าของ
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เอามาแม่
ไหนบัตร
คอยได้เบอร์0061อีหลีนี่
ใช่ไหมครับ
คอยเอาลงไหมเอางัวเลยวะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เอออ่ะ0061เป็นของพี่เพียวของเรา
กูได้ซื้อแม่น61หลงวันนี่
ใช่เลยครับเพียวเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนไซส์เอาแล้วกันเพื่อน
มอบไปคอยนะ
อ่ะ
ไม่จำเป็นของเจ้าของ
ครับผมนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะลำดับถัดไปครับอาจารย์สาครได้เลยครับผมเป็นเสื้อตัวสุดท้ายใช่ไหมครับเป็นสีส้มเป็นคอลเลคชันที่3นั่นเอง
แล้วแล้วละง่วงกู
ครับผมไหนฮะไหนฮะครับผมอ่ะเพียว
นะ
รางวัลจะออก
มีสิทธิ์รุ่นระบาดรางวัลบัวตัวแรกกับหมายเลข
หมายเลขอะไรเพียว
0
0
1
1
4
4
4
4ไม่ใช่เอา
0147ครับ
0147ครับครั้งที่หนึ่ง014เอา
โมแมนโมแมน
ใช่ไหม
ซื้อ
ใช่หรือเปล่า
โมแมนใช่
ไม่ใช่
โอ้ยซุ่มไข่เสียงไป
ศูนย์ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แมนวะครับแต่แมนเฝ้าแลนมากแม่
นับหนึ่งนับสองนับสาม
อยากได้ ขอเสียงตบมือให้พี่เขาหน่อยถ้าใช่นะเออใช่หรือเปล่า01
47
0147ใช่หรือไม่
อันนั้นเจ็ดสี่แล้วเอา
แมนวะแมนอยู่เป็นวะครับ0147อ่ะเชิญเชิญขึ้นเวทีได้เลยครับโอ้สุดยอดอีหลีเนาะ
นาแล้วมันจะเรียกง่วงหมาดู
สุดยอดเต้นตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งเพล
งานเขาเห็น
สุดยอดได้เลยครับ
รางวัลเราแจกนี่
เชิญเชิญเชิญ
ไม่ผมตอบสวบกันนะ
มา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 ขอเสียงตบมือให้พี่แกหน่อยครับ
ครับ
เอาเพียวสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะแล้วจินตามกลับไม่ได้มาครับมันเกี่ยวเขา
ครับผม
อ๋อ
ครับครับผม
สุดยอดครับโอ้ยเนาะ
อ๋อสุดยอดเลย มาจากบ้านไหนครับพี่ อ๋อ มาจากบ้านทุ่งชัยเนาะ
เฮ้ย
บ้านโอเคขอเสียงตบมือพี่แกหน่อยครับผม
สุดยอด
อันนี้คืนแรกนะครับผม ครับ
รางวัลวัวตัวที่สองลำดับหมายเลขแม่งอย่างเราแค่
อย่างเร็ว โอ้ย เป็นหามึงเลย โอ้ย
บอกยังมึงเกือบบ่ได้นี่ เว้ย เกือบกูเหี่ยวแตก
อ่ะ เลขจะออก เบล
รางวัลหมายเลขวัวตัวที่สองหมายเลข
ครับผม
0
0
0
0
2
2
5 ครับ
5 ครับผม 0025 นะครับ ครั้งที่หนึ่ง 00 โอ้ย คือสีดำแน่
แม่งหยังเรา แล้วเหยียบทางไฟติ
หลานผมนะเบล
หลานเจ้าติ
แม่น ต้องไปซื้อมั่วมันเด้อ เอาเงินยายซื้อขนมยาย
ติ
ไหน ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวให้ตรวจสอบก่อนนะ
ครับผม
0025 ถูกต้องครับ
โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะ ไปติดต่อรับวัวที่น้องปายนะครับผม แจ้งชื่อไว้ แจ้งชื่อไว้ อันนี้ อ่ะ ทีนี้
อ่ะ
ตัวสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ขอเสียงตบมือให้พี่ปูของเราหน่อยละกันครับผม คอยว่าเจ้าว่าได้ได้อ้าย <laughs> มืออื่นซื้อไหมครับผม นั่นแหละครับ โอ้ย ฝากเสียงเนี่ย
เอ้ย แล้วล่ะ ถ้าอยู่บนบนนั้นมูทางเอาเฮา มึงหยังอยากก็
โอ้ย เกือบอีกแล้ว โอ้ย หามึงเลย
เบาหวานกูเลยสิขึ้น
อ่ะ เดี๋ยว
รางวัลวัวตัวที่สามในค่ำคืนนี้กับหมายเลข ท่านนี้ที่จะได้ เขาเกิดมาเพื่อจะฆ่าสายัณห์
โอ้
ห้ำหัดเอกพจน์
ครับผม
ยกทรงกฤษพา
จ้า จัดไป
อาขาสมหญิง ดีดติ่งบ้านเย็น
อ้าว
โอมเอ็นพรศักดิ์
โอ้ย หามึงไง
และเขาคือยิ่งอยู่ยิ่งแย่ครับกับหมายเลข 0020
0020 ครั้งที่หนึ่งครับ 0020 ครั้งที่สอง ไหนฮะ 0020 ครั้งที่สาม ไม่มี มีไหมฮะ อ่ะ โอเค วัวตัวที่สาม โอ้ สุดยอดอีหลี เพราะฉะนั้นครับผม ขอฝากไว้หน่อยครับ ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยละกันว่า เราครับจับจริงแจกจริงครับผม คืนละเสื้อห้าตัว วัวห้าตัว แล้วก็วัวอีกสามตัวนั่นเองครับ ทุกๆคืน ถูกไหมเพล
กับเบอร์ 0020 ถูกต้องครับ
ครับผม ลงชื่อไว้กับน้องปายแล้วกันครับ
และพรุ่งนี้เราจะมีหมูเพิ่มหนึ่งตัวนะฮะ
ครับผม ใครฮะ
ไฟนี่ฮะ
ใช่ไหมครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ นอกเหนือจากค่ำคืนนี้ยังมีโอสายัณเอสัญญาและหัวหน้าศรีจันทร์มีศรี น้องสลับฝนรัตนวันชัยพักษ์ มื้ออื่นพี่น้องครับ พรุ่งนี้กับเพชรลำเพลิน โอ้โห หมอลำหมู่วงใหญ่ ปะทะลำเพลินวงศกร เด้อพี่น้องเด้อ และ 15 นี้นะครับ หมอลำเพชรอุบล ลำเพลินตะกอนสอดแจ้ง ปะทะไหมไทยหัวใจศิลป์ ฝากพี่น้องป้องปายไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้กับวัวของเราได้ไหมครับ ขอบคุณครับ อ่ะ พี่น้องครับ เสียงพิณแคนกลองเฮา ชาวอีสานทุกท้องถิ่น ไผได้ยินกะลุกฟ้อน บ่ฮ้อนฮ้อนดอกดังเฉย ปีนี้มาแล้ว สีสันใหม่อลังการ ฝากผลงานให้นำเชียร์ ซอยกันให้นำอยู่ ให้นำสู้ซอยไว้เป็นแฮงใจอย่าทิ้งปล่อย มีงานเล็ก มีงานน้อยให้แฟนจ้างแม่นซอยเชียร์พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย